โอ้โหใหญ่จริงๆครับ อันนี้เป็นช่อนอเมซอนทุกคน ก็ไม่ผิดหวังเลยที่เราเดินทางมา500 ไมล์เพื่อที่จะมาล่าช่อนอเมซอนนะ สวัสดีครับผมก้อยพัทลุงครับแล้วก็ คลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่สวนลูกพี่พึ่งเหมือนเดิมนะครับ กิจกรรมที่ผมจะทำนะครับ ในคลิปนี้นะไปลงอวนกัน เดี๋ยวเราลงอวนเสร็จนะครับตอนนี้เวลาก็ประมาณ 5:15 เดี๋ยวลงอวนเสร็จประมาณ 2 ทุ่มลูกพี่บอกเดี๋ยวค่อยไปดูว่าจะได้จระเข้หรือว่า <laughs> จะได้ปลาวาฬ
น้ำมันเสีย
เฮ้ยเหมือนปลาลุยเม็ดอัน
น้ำมันเสีย
ปลาเยอะแยะเลยครับทุกคน
น้ำมันเสียช่วงนี้
ไปดูกันอวนอยู่ไหน
ในเรือ
อ๋ออวนอยู่ไหน โอ้ปลาตายเยอะแยะเลยครับน่าจะน้ำเสียแล้วเพราะว่าน้ำมันเปรี้ยวใช่ไหม
น้ำมันเค็มมันดันมันมา
ปลาตายเยอะแยะเลยครับ ได้แน่นอนใช่ไหมคืนนี้
รับประกัน
โอ้ถ้าได้ช่อนเดี๋ยวเราจะต้มยำนะครับภาวนาให้ได้ช่อนแล้วกัน เรือเล็กควรออกจากฝั่งครับบอดี้สแลมบอกไว้ <laughs> แต่ว่าเรือเล็กนี่ก็อันตรายครับผม
เดี๋ยว อย่าเหยียบเข้มไม่ใหญ่เรือ
<laughs>
ว่อม
ไป
เอานี่ แต่อาจจะพลัดได้ได้ยืนคู
โคร่งเหรอ
โครง ตรงตัวดีได้ก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปวางกันตรงไหน
เนี่ยออกไป อีกประมาณสัก500 เมตร
500 เมตร โอ้500 เมตรก็ไกล
ไม่ไกลหรอก แต่พอว่างเสร็จเราไล่ลงมาเลย
อ๋อ อันนะ ประมาณ500 เมตรครับ กัดนี่เหรอวันนี้เหรอ วันนี้เลย อันปลาไป
ข้างในน้ำเข้มดันก็ตั้งไอ้นี่มันไม่ใช่ เป็นน้ำจืดมันค่อนข้างจะเป็นน้ำเปรี้ยวบ่อดินแถวนี้ มันจะเป็นป่าพลูแต่ก่อน
ซึ่งมีทำเกลือให้เปรี้ยว ใส่เกลือ
ใส่เกลือ น้ำตาล
ตอนนี้เราเดินทางออกมาก็เป็นระยะทางก็ประมาณ300 ไมล์ทะเลนะ เดี๋ยวฟัน เดี๋ยว
นี่หนังก่อน ก่อนหนัง
เดี๋ยวลูกพี่เขาจัดการ กับปะการังก่อน ปะการังที่มันงอกขึ้นมาเหนือน้ำครับ สร้างความ เป็นอุปสรรคในการเดินเรือ
เอาขึ้นไม่ได้ระว่างกัดเวทหน้า
ติดกัดนะ จำกัดว่าให้เป็นไม้คงไม่ได้เพราะว่า มันเป็นไม้ที่ไม่ค่อยที่จะทนทานสักเท่าไหร่ <laughs> ได้ไหมได้ไหม ส่วนซ้ายมือที่ท่านเห็นอยู่นี้มันก็เรียกว่าเป็นไม้เม่า ไม้เม่ารสชาติของมันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆเขาก็ยังเคยใช้เกลือในการกินกับลูกของเม่า เป็นรสชาติที่ดีที่สุดเลยอ่ะมันจะออกเปรี้ยวๆเค็มๆอ่ะ
แค่เหมือนกี้มือ
<laughs> มันไม่ใหญ่ตัวนะ ตาเสม็ด แหลม <laughs> แหลมกี่เหล็ก <laughs> แหลมจะบังเหรอ มั่วมันแรกกูเลยแรกคลิปนี้ ตอนนี้เราก็ได้เจอกับมดที่มีพิษร้าย <laughs> ซึ่งอยู่บนหัวของกัปตันเรานั่นเองอ่ะระวังด้วยนะกัปตัน <laughs> มดชนิดนี้อย่าเป็นให้มันได้กัดไข่นะครับมันอันตราย <laughs> มันอันตรายมากเลยอ่ะ ตลอดเส้นทางที่กัปตันของเราเดินเรือมา เราก็จะเห็นฝูงปลาที่นอนตายเกลื่อนอยู่ ใน ลุ่มน้ำอเมซอน เยอะแยะมากมายนั่นแสดงว่าที่นี่มีปลาชุมแล้วมีปลาหลากหลายชนิดนานาพันธุ์แน่นอนเลยอ่ะ เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ 5:40 เดี๋ยว 2 ทุ่มเราค่อยมากู้อวนกัน ลุ้นกันไปพร้อมๆนะครับว่าจะได้ปลาอะไร นี่เข้าป่าอเมซอนนะ ตอนนี้ถึงท่าเรือเรียบร้อยครับ <laughs> นี่แหละครับท่าเรือสภาพท่าเรือ แล้วผม จะขึ้นเรือตรงไหนครับ ท่าเรือยังมีดอกไม้อีกครับผม เรียบร้อยครับผมท่าเรือเฟอร์รี่ของเรา
เอาเกือบกู
<laughs>
ได้อยู่เรื่อย
ตอนนี้เวลานะครับทุกคน 3 ทุ่ม <laughs> 3 ทุ่มครับ หลังจากที่เรามาวางอวนไว้ที่มาลงอวนไว้นะครับตอนนี้เราก็มา กู้อวน มุกพึ่งแมวขึ้นเลยเหรอ
ไม่
อ๋
ขึ้นแต่จ่า
อวางทิ้งไว้เหรอไล่อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับได้ปลาอะไรบ้าง
บดดิ โอ้ครับพ้นมาแล้วหนึ่งหัว
โอ้โห
โอ้มาตัวเดียว
พ้นไปแล้วหนึ่งหัว ลุ้นครับลุ้นตอนนี้ยังไม่มีเลยครับผม หนึ่งหัวนี่100 เมตรได้ไหมลูกพี่
ไม่ต้อง
ฮะ
ประมาณ60 เมตร
ประมาณ60 เมตรอ่ะ ไป
ตัวห้าหน่อยเดียว
ชะโดครับผม ลูกชะโดหนึ่งตัวปลาชะโดนะครับ
ตัวไม่ชน
ปลาชะโด
ที่ยังรู้ตัวนี้ติดปาก
นี่ ลูกชะโด ชะโดนี้เป็นสัตว์ที่ ทำลายระบบนิเวศนะครับ ทางข้อมูลเชิงวิชาการเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ
ต้องวาง5 เส้น5ติดร้อยเอง
อันนี้กี่เส้น
7
7 เส้น อ่ะ ไปกันต่อครับ ปลาอะไรลูกพี่
ปลาตับ
บ้านเราเขาเรียกว่าปลาตับ
ไม่รู้ทำ
ภาษากลางเขาเรียกว่า
ไม่รู้ปลาหม้อจังเยียบ
ปลาหมอช้างเหยียบ
เจ้าละยองเลยปลาหม้อ
หมอช้างเหยียบเป็นแบนๆนะครับปลานี้มันมากครับ ราคาตอนนี้ที่บ้านผมก็ประมาณ85ใช่ไหม85 บาทต่อ1 กิโลนะครับตัวนี้
ปลาใหญ่
ใช่ แพงกว่าปลานิลซะอีก
น้อย
ปลาอะไร
ปลา
ตุ๊ตุ๊ตุ๊โอ้โห โอ้โห ใหญ่มากโอ้ยปลาปักกระเป้า โอ้โห ใหญ่จริงๆครับ อันนี้เป็นช่อนอเมซอนทุกคน ก็ไม่ผิดหวังเลยที่เราเดินทางมา500 ไมล์เพื่อที่จะมาล่าช่อนอเมซอนนะมาเมื่อกี้ ว้าว ใหญ่ นี่ติด ตายเร็วนะปลาช่อนนี่ถ้ามันขึ้นน้ำไม่ได้นี่มันตายเลยนะ แต่ตัวยังเมือกอยู่เลยครับ
อย่างก็
นี่ครับคือเป็นช่อนทะเลจริงๆช่อนมันเป็นช่อนนาครับเป็นช่อนใน แม่น้ำทะเลสาบคือบ้านผมเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่มีช่อนเลี้ยงนะครับ ทุกคนมันไม่มีบ่อมันไม่มี ธุรกิจการเลี้ยงปลาพวกปลาช่อนมันไม่มีเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ของทะเลสาบสงขลาเนี่ยมันมีปลาน้ำจืดเยอะนะครับ ตอนนี้ผมลุ้นปลาอะไรปลา อะไรนะ ลูกชิ้นปลากายอะครับสักตัวหนึ่งเพราะว่าเมื่อตอนเย็นที่ตอนเรามาลงอวนครับผมเห็นมัน ลอยอยู่3ตัว4ตัวครับมันตาย อันนี้ผมก็ลุ้นให้มันติด ที่อวนสักตัวหนึ่ง
โกงกันเลย
ตรงนี้มันก้องอยู่เลย
มันได้ติดจูง
ใกล้หมดแล้วครับประมาณเหลือเท่าไหร่
เหลือแป๊บเดียวแล้ว
ประมาณ10 เมตรเดี๋ยวก็หมดแล้ว ลุ้นครับลุ้น ไปพร้อมๆกันนะครับทุกคน
ไม่ต้องลุ้นแล้วหมดลุ้น
3:15 ครับ หมดแล้วเหรอโอ้ โอเค หมดก็หมดไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้ลูกพี่ผมเขาจะ ไม่เอาขึ้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ เขาจะจัดการ เก็บอวนอีกทีหนึ่งก็คงจะได้ปลาที่มากกว่านี้นะครับวันนี้เราได้3ตัวก็
โอเคได้กับตัวนะ
เดี๋ยวก็ได้เอาอันนี้เดี๋ยวเอาไปทาเกลือนะครับแล้วก็ปิ้งนะครับเมื่อกี้ไฟ ที่ต้มเป็ดยังมีอยู่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอฝากเอาไว้เท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเสนอเรื่องราวสาระบ้างไร้สาระบ้างนะครับในพื้นที่ของบ้านเรานะครับสำหรับน้องๆหนูๆที่อยู่นอกพื้นที่นะครับคิดถึงบ้านหรือว่าคิดถึง ทะเลสาบสงขลา ถิ่นบ้านเกิดนะครับก็เข้าไปกดติดตามได้นะครับพิมพ์ชื่อก้อยพัทลุงนะครับใน YouTube แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารใน Facebook ของผมก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ